สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมหรือ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและหากมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะเตือนให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านค่อนข้างที่จะยุ่งและเหนื่อยพอสมควรค่ะทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาทำงานหามรุ่งหามค่ำวันหยุดไม่ได้หยุดต้องทำนั่นทำนี่หรือไม่ก็ต้องเดินทางไปนั่นมานี่ตลอดเวลา หรือไม่ก็จะวุ่นวายอยู่แต่กับงานโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปคนรอบข้างจะมองว่าท่านบ้างานท่านจะไม่ค่อยได้พูดคุยกับคนรอบข้างมากนักหากท่านจะพูดคุยก็มักจะเป็นเรื่องที่ท่านจำเป็นที่จะต้องพูดคุยหรือว่าเป็นเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้นท่าน อาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆจึงอยากจะขอเตือนชาวราศีพฤษภนิดนึงนะคะช่วงนี้การทำงานของท่านขอให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปและอย่ากดดันตัวเองค่ะจะส่งงานไหนเช็คดูให้ดีๆเช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขให้ท่านนั้นรัดกุมและรอบคอบรวมไปถึงท่านใดที่จะยื่นเอกสารต่างๆเช็คดูให้ดีๆระมัดระวังเอกสารไม่ครบหรือว่าเอกสารหลุดตกหล่นนะคะและในช่วงระยะเวลานี้หากท่านจำเป็นที่จะต้องเซ็นเอกสารโดยเฉพาะเอกสารที่มีความสำคัญมากๆขอให้ท่านอ่านให้ละเอียดรอบคอบและ เข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็นอ่านให้ละเอียด หากมีความรู้สึกว่าเอกสารไม่เป็นธรรม ห้ามเซ็นเด็ดขาดอย่าคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระวังท่านจะเดือดร้อนในภายหลังนะคะ ฉะนั้นอ่านให้ดีๆ อ่านให้เข้าใจแล้วค่อยลงมือเซ็นและช่วงนี้ระมัดระวังการนัดหมายต่างๆจะมีการเลทเลื่อนล่าช้าจะไม่มีคน มาตามนัดหมาย หรืออาจจะมีคนไม่มาตามที่นัดหมาย ผิดนัดเลื่อนนัดหรือว่าผิดคำพูด หากตรงกับท่านข้อใดข้อหนึ่ง ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆ และควรมีแผนหนึ่งแผนสองสำรองเอาไว้เสมอ ช่วงนี้คนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของท่านพอสมควร ขอให้ท่านระวังให้ดีๆ และระวังการทำงานผิดพลาดเองนะคะ ระมัดระวังทำงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆ ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาด คนจะเข้าใจผิดในคำพูดนะคะ เหนื่อยพอสมควรกับการทำงานในช่วงนี้ ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆค่ะ งานจะได้ไม่ผิดพลาดจะได้ไม่หลุดตกหล่น และช่วงนี้ท่านรับผิดชอบอะไรที่หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ส่งผลให้ท่านนั้นไม่ค่อยมีสมาธิ บางวันก็เหมือนคนหมดไฟเบื่อเซ็ง ไม่อยากจะหยิบจับอะไรเลยก็มี อยากจะนั่งอยู่นิ่งๆ อยากจะอยากจะนอนทั้งวันอารมณ์นี้เลยนะคะ ในเมื่อเรารู้ดวงดวงล่วงหน้า เราก็ไม่ต้องเดินตามดวง หากท่านเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งขึ้นมาจริงๆในวันนั้นๆ ขอให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีพฤษภ เช่นทำในสิ่งที่ชอบ อาจจะเล่นกับบุตรหลาน หรือว่าสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็อยู่ในที่ที่สงบร่มเย็นสักพักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งก็ยังดี รับรองพลังบวกของท่านจะกลับมา ท่านจะมีพลังในการทำงานหรือว่าต่อสู้งานทันทีค่ะ อดทนนิดนึงนะคะ พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปท่านจะดีขึ้นเยอะเลยล่ะ ดีขึ้นมาก ดวงจะดีแล้วนะคะ พอผ่านพ้นช่วงนี้ไป อดทนนิดนึง เบื่อได้แต่ต้องกัดฟันทำงานนะคะ เพราะว่ามีงานให้เบื่อดีกว่าไม่มีงานให้ทำหรือไม่มีงานให้เบื่อ งานคือเงินค่ะท่องไว้ ฉะนั้นอะไรที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านมีโอกาสได้เข้ามารับฟัง ให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะ อย่ารอให้ใกล้วันส่งแล้วค่อยเร่งลงมือทำ อย่าคิดว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านคงไม่มีอะไรทำ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ ในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านจะเหนื่อยเป็นสองเท่าเลยทีเดียวค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้เป็นเงินหมุนนะคะ เป็นช่วงที่ได้มาจ่ายไปเงินโอนเข้าบัญชีปุ๊บต้องโอนออกทันที ภาระค่าใช้จ่ายเรื่อง ของท่านจะมีมาไม่ขาด รายจ่ายจุกจิกพอสมควรค่ะ มีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้ง การเงินในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะรั่วไหลพอสมควรนะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่าย อย่าเพิ่งตามใจตนเองมากนะคะ อย่า อ่า อย่าเพิ่งตามทำตามกิเลสตัณหา อะไรที่ยังไม่สำคัญอย่าเพิ่งซื้อ ค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่แตกหักชำรุดพังเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการทำงานบางอย่างเพิ่มเติม ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ และเป็นสิ่งของที่ท่านจำเป็นด้วย สิ่งของบางอย่างภายในบ้านท่านไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อ หมดเงินไปกับการบำรุง ดูแลสุขภาพ หรือไม่ก็รักษาสุขภาพนะคะ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่าน เช่นคู่ครองคนรักหรือว่าบุตรหลาน แต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งเครียดล่วงหน้าค่ะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านค่อนข้างเยอะ แต่ท่านจะมีจ่าย มีเงินให้ใช้ตลอดค่ะ ท่านจะสามารถจัดการกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆได้ จะไม่มีคำว่าเงินขาดมือเด็ดขาด ข้อสำคัญ ท่านอยากได้อะไรท่านก็จะได้ซื้อ อยากจะนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนใดก็ตามท่านก็จะได้ใช้ การเงินถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียว หรือว่าเป็นคุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณ ขอบอกท่านคลายความวิตกกังวลใจตรงนี้เลยนะคะว่าท่านมีกินมีใช้ค่ะ ที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support จะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นเงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ ช่วงนี้ท่านขี้หลงขี้ลืมนะคะ ระวังทำของหายนะคะ หากท่านนั้นจะลุกออกจากที่นั่ง ก็เช็คดูให้ดีๆว่าลืมอะไรหรือไม่ และจะลงจากรถโดยสาร ก็เช็คดูให้ดีๆด้วยว่าลืมอะไรเอาไว้หรือไม่ และอยากจะขอเตือนชาวราศีพฤษภเรื่องเงินเงินทองทองนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อย่าหูเบา เชื่อคนง่าย อย่าใจอ่อนขี้สงสารเด็ดขาด ห้ามให้ใครกู้ยืมเงินเด็ดขาด แต่หากท่านจำเป็นที่จะต้องให้ยืม หรือว่าให้กู้ ท่านจะต้องทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจนนะคะ หรือไม่ก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเท่านั้น เพื่อป้องกันการถูกโกง หรือเขาไม่ทำตามคำพูด อย่าใจดีจนเกินไปค่ะ เพราะว่าการที่ท่านใจดีในวันนี้ ระวังท่านจะเสียใจในวันหน้า และหากจะซื้ออะไรก็ตาม ดูให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะสิ่งของที่มีราคาแพงๆ อย่าเห็นแก่ของถูก ระวังจะได้สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าระวังจะเจอพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ซื่อสัตย์ ช่วงนี้ท่านมีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทอง มีคนจ้องที่จะหลอกลวง เก็บเกี่ยวหาผลประโยชน์จากตัวท่าน จะโอนเงินให้กับคนอื่นในช่วงนี้ ดูให้ดีๆ หากไม่ใช่คนที่ท่านสนิทหรือไม่ใช่คนที่ท่านรู้จัก คิดให้นานๆ แล้วค่อยโอนนะคะ ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงระยะเวลานี้เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้อยู่แบบโสดๆไปก่อนนะคะ เพราะความรักไม่ค่อยจะโดดเด่น หรือยังไม่เจอคนที่ท่านถูกใจอยากจะพูดคุยด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ท่านและคู่ครองไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนัก เนื่องจากต่างคนต่างก็ยุ่งเรื่องส่วนตัว งานยุ่งทั้งคู่ มีงอนกันบ้างแต่จะมาจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ระมัดระวังอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ระวังความดันกำเริบ ระวังเจ็บป่วยเพราะการรับประทานอาหาร โดยเฉพาะท่านใดที่ชอบทะรับประทานอาหารรสจัดและอาหารสุกๆดิบๆ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานหนัก ผู้สูงอายุผู้ที่ ไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนนั่นเองค่ะ หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ ท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใดท่านสามารถทำได้เลยนะคะ หาก ท่านไม่มีโอกาสที่จะทำบุญ ก็ให้ท่านสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆค่ะ แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆ จะดีต่อตัวท่านมากที่สุดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ